เอกไวยหวาน คู่ฝันน้องภูมิอดิเทพน้องวิวสุทธิตาครับ รับบทเป็นเกล้าฟ้า และ ตัว สูงๆนี่ คุณอ้อยปั้นนะฮะ อ้วนๆหน่อยและอีเตี้ยนะครับ
น้องเตี้ย
ไม่กระดาษปากเหรอเรียกน้องอ่ะ
น้องเตี้ยน่ารักออก
อันนี้ใส่ชุดใหม่สีแดงแงบเลยนะครับ โบก็แดง ปากก็แดง ไม่แดงอยู่อย่างเดียว
อะไร
ตาดำ
นี่จริงอย่างก็ตาเห็น
กราบแม่ ตากลม นี่ผมแก้วเกล้า อยู่กับ น้องสาว จอมสา คอยเลี้ยงคอยเฝ้า น้องก้าวฟ้า ไม่ให้ หนี หน้า ไปไหน
พี่แก้วเกล้า ฟังน้องสาวก่อนใช่จะ ยกย้อน เย้ยยัน ที่พึ่ง ยึดเหนี่ยวหนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือพี่ฉัน ที่ใช่
ไม่ให้บกพร่อง เลี้ยงน้องนำพาคำสั่งพี่พยา คำอภัย
น่ารัก
อ๋อ โตกันแล้วนะเนี่ยสองคนเนี่ย
นี่น้องสาวด้วยหรือเปล่าเนี่ย
น้องคนเล็ก
นี่น้องคนเล็กเหรอ แล้วนี่อ่ะ
หนูน้องต่อจากน้องคนเล็กหนูสุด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 ท้อง
โอ้โหน้องสุดท้อง
ออกมาปุ๊บแม่ตายอ่ะ
ทำไมตัวใหญ่จังล่ะ
มันมาพองข้างนอกอะตอนมันยังตัวนิดเดียวอยู่เลย
ไม่อยากอยู่บ้านเลยพี่แก้วเก้า อยากไปเที่ยวข้างนอก
อ่ะใช่ใช่ใช่
แต่ก้าวฟ้า คำสั่งพี่พญาธรรมภัยให้พี่ดูแลเจ้าให้อยู่แต่บ้านห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
ใช่สิ
นะพี่นะ
เนี่ย
อ้อนอีกแล้ว
แล้วก็อ้อนเนี่ยแล้วเรื่องนี้ก็ไม่น่าเป็นพี่น้องกันเลย
ทำไม
พอพี่วุฒิบอกว่าออกกับพี่วิวเตรียมเพลงเกี้ยวกันเลยออกมาเป็นพี่น้องกันอีก
ไม่ได้เป็นพี่น้องกันแล้ว
ไม่ได้
ก็ได้พี่จะพาเจ้าออกไปแต่ต้องให้สัญญากับพี่
นะ
ตะวันตกดินเวลาใดเจ้าต้องรีบกลับบ้านแล้วห้ามดื้อห้ามซนต้องเชื่อฟังพี่นะรู้ไหม
ได้เลยจ้ะแต่ว่าต้องพาไปเล่นบ้านลมก่อนนะ
รีบไปรีบกลับเถอะ
ไปได้แต่เจ้าออกตังค์นะพี่ไม่มีเลย
ตอนหนูก็ยังไม่
โอ๊ย
ไป
ได้รางวัลเลยอะแล้วเขาจะให้กูเข้าเหรอบ้านลม
ผู้ชมครับ ด้วยความ ซนนะฮะของเด็กที่อยู่ในวัยซน ก็พากันออกจากบ้าน นะครับ นี่นะคนเชิญอาหาร มาที่ศาลเพียงตานะครับดูแลศาลนะครับแต่งตัวสะอาดสะอ้าน นะครับ
แอบตรงนี้ก่อน แอบตรงนี้เลย
เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
เข้าไปแอบที่หลังศาลครับ แก้วข้าวตามน้องมาคราวนี้ไม่เจอน้องซะแล้ว
ก้าวฟ้า ก้าวฟ้าเจ้าอยู่ไหนเนี่ยทำไมเล่นแบบนี้ล่ะก้าวฟ้าไม่ได้การแล้วน้องหายตัวไปรีบไปหาพี่พญาธรรมภัยแล้ว
โอ้โหเตี้ย มึงนึกว่าก้านทูบก้านเดียวบางมึงมิดเหรอ
แต่ก็แปลกนะไม่เห็นได้ยังไงอ่ะอ๋อสงสัยเล่นซ่อนแอบแน่ๆเลย
โอ้ย ใช
วิ่งซะเหนื่อยเลยเนี่ย
่
โอ้โห
โห
กับข้าว
ฮาวา
โอ้ย ไม่ต้อง
พี่ มันมีข้าวโพดคั่วด้วย
กับข้าวเต็มเลยเว้ย
เฮ้ย ไม่ต้องดีอกดีใจ
ดูสิ
ทำไม
ไม่ใช่ของเราห้ามยุ่งรีบกลับบ้านไปเล่นที่อื่น
นี่ จะบอกอะไรให้นะ ที่นี่ไม่มีใครของใครก็กินไปเถอะ
ใช่
เอาก็พี่เราสั่งไว้ไงว่าถ้าอะไร
ถ้าเกิดว่ามีเจ้าของเขาก็ต้องอยู่นี่ไม่มีใครแสดงว่า
โอ้ย
ของอันนี้ไม่ใช่ของใครหรอก
แบ่งกันเลยดีกว่า
จะดีเหรอวะ
นี่แกงส้ม
อ่า
ข้าวสวย อันนี้แกงไตปลาของพี่นะของหนูนี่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 กะหล่ำกิน
อ้าว
โกหก
เข้าไปเดี๋ยวอ้วน
กูเห็นมีแต่แกงเขียวหวานกับลาบ
พูดมาได้เต็มปาก
โอ้โหก็จะเช็คเนื้ออาหารได้
อันนี้อร่อย เนี่ย
กินเนี่ยยังกินเนี่ยอร่อย
โอ้มามี
ผู้ชมที่เคารพครับ
อร่อย
โบราณเขาได้กล่าวไว้ว่าคนเราไม่เชื่อจะลบหลู่จะดูถูกของที่ไม่เห็นตัวเห็นตน เด็กสามคนนี้ ไม่ให้ความเกรงกลัว ไม่ยอมเปลี่ยนชุดนะฮะแต่โชว์รางวัลนะครับ
น่ากินนะ
อร่อยเนอะ
ไม่ยอมเกรงกลัวเจ้าพ่อนรสิงห์
พวกเจ้าเป็นใคร
หนาวเนาะ
ใหญ่ถึงกล้าลบหลู่ข้า กินของเส้นไหวของข้า พวกเจ้าต้องตาย ตาย เจ้าต้องตาย